หัวข้อของวันนี้นะคะ ห้า วิธีช่วยให้เราขายดีในงาน Print on demand เป็นไง พยายามหาคำที่มันคล้องจองกันเนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะทำตามอาจารย์ทยาจะช่วยเพิ่มยอดขายให้เราได้เนาะ ครั้งก่อนดูไปแล้วว่าเราจะหาวิธีช่วยยังไงใช่ไหม วันนี้มาดูกันเป็นภาพรวมนะคะว่าทำยังไงเราจะขายงาน Print on demand ของเราเนี่ยไปสู่สาธารณชนไปสู่เพื่อนๆของเราชาวต่างชาติของเราเนี่ยให้มันขายได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนเทคนิคนะเป็นเทคนิคดีกว่า เทคนิควิธี tips เนาะภาษาอังกฤษก็จะเรียกแบบนี้ อย่างแรกก็คือ niche เราควรจะเจาะกลุ่มตลาดนะ กลุ่มตลาดของเราไม่ใช่ว่าเจาะแล้วเนี่ยมันจะเจาะได้ทั่วไปนะ ควรจะเป็น niche ที่ดี good niches เรามีตัวช่วย ก็คือไอ้เจ้า Merch Informer ที่อาจารย์ทยาเคยสอนไปแล้วเนาะว่าเราจะหา keyword ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราลองใช้ keyword ในการ search ก็ได้อย่างคนอเมริกันเขาชอบไปแคมป์ใช่ไหม camping อ่ะเราลอง search คำนี้ camping ลอง search ดูนะคะ เราจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมมันเจาะกลุ่ม niche ได้นะ เราอย่ามองข้ามนะคะ แค่คำคำเดียว เราสามารถเอาข้อมูลเนี่ยมา search ดูได้นะคะ อย่าง camp camp เฮ้ย low competition นะคน search สามร้อยอืมอาจจะยังไม่น่าแข่งขันเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้ camp camp cosplay เนี่ยเอ้ย มีคน search ตั้งเกือบ สี่พัน นะคะ แล้วก็ low competition เนี่ยเห็นไหมคืออี keyword คำเหล่านี้ค่ะ มันช่วยให้เราเอาไป create artwork ได้นะคะอย่ามองข้ามนะ ใช้ tool ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยเห็นไหมหาคำที่มัน niche เนาะ niche ในความหมายคือ camping แล้ว camping คนนี้อาจจะเป็นคนแคมป์แล้วก็ชอบกาแฟ ชอบแมวชอบหมาคือมันบวกกับหลาย ๆ อย่างแล้วก็เป็น niche อย่างอันนี้ camping แล้วก็ยังมีแคมป์อย่างอื่นใช่ไหมอย่าง camp closet แคมป์เสื้อผ้าใช่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือแตกยอดให้มันเป็น good niches ก็คือมีคำค้นหานะถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปดูในคลิปก่อนหน้าที่อาจารย์ยาสอนเรื่อง Merch Informer ไปแล้ว ทิปแรกไปแล้วนะคะ ทิปที่สอง งานดีไซน์ อย่างที่พูดหลายครั้งเนาะเราเอา traffic ดึงคนเนี่ยใช้ keyword กลยุทธ์ของเราเนี่ยเข้ามาเจอหน้าร้านของเราแล้วเนี่ยกลับปรากฏว่าหน้าจอหน้าร้านของเราคือ Product ไม่ดึงดูดอะพูดตรงๆว่ามันมันไม่สวยไม่งามอะค่ะ คนก็คลิกหนีใช่ไหมมันต้องประกอบด้วยหลาย ๆ ส่วน ฉะนั้นดีไซน์นะสำคัญนะคะ บางทีเราก็ create ของเราขึ้นมาแล้วบางทีมันก็ไม่โดนใช่ไหมบางทีเราก็ไม่ได้มีฝีมือเก่งกาจอะไรขนาดนั้น ตัวช่วยที่อาจารย์เคยนำเสนอก็คือ Placeit Envato นี่แหละที่ มัน cool มากอะคือเขาทำมาแล้วอะค่ะ แล้วที่สำคัญนะ ทำไมอาจารย์ทยาถึงแนะนำไอ้เจ้าตัวนี้เพราะว่า ทุกอย่างมันสามารถใช้ได้เลย copyright นะ เราแค่ edit wording อะไรของเราไปเนี่ย มันใช้ได้เลยแล้วมันก็เจ๋งอะอย่างสมมุติเราหาคำว่า camping ใช่ไหม อ่ะตะกี้เราสืบเนื่องมาจากไอ้เจ้า camping นะ t-shirt design เนี่ย ยิ่งถ้าเราไปดู คือ สำหรับบางคนที่ ไม่ได้มีเวลามาก เราต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ทำยังไงให้มันมี product productive ที่สุดใช่ไหมก็คือใช้ tool เหล่านี้มาช่วยค่ะ แล้วก็การจ่ายค่าบริการรายเดือนเนี่ย อาจารย์ทยาคิดว่ามันไม่แพงมากประมาณ สามร้อย บาท ประมาณนี้ไม่เกินนี้ค่ะ สามร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วมันสามารถช่วยเรา create งานของเรามากมากมาย บางคนอาจจะใส่ camping แล้วมี camping อย่างอื่น อย่างสมมุติเอาไปบวกกับอาชีพก็ได้ nurse camping teacher camping อะไรแบบนี้คือ generate อะไรให้มัน niche มากขึ้น มีกลุ่ม กลุ่มของคน ที่เป็นเฉพาะมากขึ้น ไม่ใช่เราไปแข่งขันอะไรที่แบบโอ้โห แข่งขันกันดุเดือดแล้ว จุดประสงค์ของเราก็คือให้ลูกค้าค้นหาเราให้เจอใช่ไหมถ้ายิ่ง niche เท่าไหร่ มีคนค้นหาแล้วมัน กระชับนะคะ อยู่ในกรอบมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งเจอเราแล้วเราก็จะขาย product ของเราได้นะ โอเค นั่นก็คือ tools ตัวหนึ่งที่ใช้ในการช่วยออกแบบใช่ไหมเพราะถ้าเราออกแบบเองเราจะได้แบบนี้ไหมถ้าใครออกแบบแบบเก่งนะก็โอเค แต่สำหรับอาจารย์ทยาเราไม่ได้แบบมีเวลามากแล้วเรามานั่งแปะเอ่อเอาพระจันทร์เอามาใส่เอาภูเขาเอาต้นไม้อะไรแบบเนี้ยเราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น เราก็ใช้สิ่งเหล่านี้ tools ตัวนี้นะคะ มาช่วย นั่นก็คือวิธีที่สองนะคะที่ช่วย วิธีที่สามนะคะที่จะช่วยให้เราขายดียิ่งขึ้นนะคะก็คือ keywords นั่นเอง keyword หรือ tag ที่เราเอาไปใส่ในชื่อ title หรือว่า description นะตัวอย่างนะคะ redbubble เนาะมาดูตัวนี้อาจารย์ทยาเอาที่มันเป็น best selling แล้วกันเนาะเป็นตัวอย่างให้ดู อ่าอย่างตัวนี้อาจารย์ทยาจะใช้ keyword คำว่า camping นะพอ camping funny camping เอ่อ camping แล้วกันเนาะ camping นะคะ อ่ามาดูกัน อย่างอันนี้ most relevant keyword เราใช้ best selling แล้วกันเนาะ best selling best selling จะเป็นตัวนี้อ่ายกตัวอย่าง keyword ที่ค้นเจอนะคะ เรามาดูข้างล่างนะคะ เราอย่าลืมว่าเราต้องใส่ keyword ของเราเนี่ยให้มันอยู่ในชื่อนะและที่สำคัญถ้าอยู่ใน description แล้วก็ tag นะคะ tag จะสังเกตว่าเห็นไหม t-shirt ลองดูคำ tag ของเขานะคะ ใส่กระหน่ำ summer มากเลยเห็นไหมเขาใส่คำเยอะมากนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมนะ เพราะว่า tags เนี่ยมันช่วยให้คนเวลา search เหมือนเรา search Google ใช่ไหม มาเจอเราเราใส่คำที่มัน คือถ้าใส่คำอะไรที่มันไม่ได้สอดคล้องกับ แบบของเราเลยเนี่ย คนก็ไม่เจอ แต่ถ้าเราตีกรอบไปเลย เฮ้ย ไอคนที่มันคีย์คำเนี้ย มันต้องเจอเราแน่ๆ ใส่ไปเลยนะ จัดไปให้เต็มนะ ใส่ไปอย่าไปกักกักนะ เขาให้ใส่ สิบห้า หรือใส่เท่าไหร่เนี่ย ใส่ให้ไปเต็ม limit ของเราเลยนะคะ เพราะว่ามันก็มีแหละคนจะมาคีย์แล้วเจอเราเนี่ย มันต้องมีนะคะ ฉะนั้นจัดเต็มใส่ให้เต็มที่นะคะ เขาให้เท่าไหร่ใส่ให้เต็มที่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ keyword นะคะนั่นก็คือวิธีที่ สาม วิธีที่ สี่ ก็คือโซเชียลมีเดียใช้โซเชียลมีเดียช่วยเรานะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ โปรโมทงานของเรานะคะ ไปขายได้ที่ โซเชียลมีเดียของแต่ละที่ที่เราเปิดไว้นะคะ จะเปิดเป็นร้านของเรา ที่ ไอ จี หรือว่าที่ไหนคือไม่ได้จำกัดว่าอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมเราขายไปที่ประเทศไหนแล้วก็ target ลูกค้าไปที่นู่นแล้วอาจจะใช้ยิงโฆษณาบ้างก็ได้นะ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยากแนะนำให้ใช้เงินเยอะในการโฆษณา เพราะว่าการยิงเนาะมันก็มีวิธีการยิงโฆษณาที่ทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วก็บางที่เราต้องใช้เงินเยอะ ถ้าเจาะกลุ่มลูกค้าไม่โดนเนี่ยค่ะ ถ้ายังไม่เป็นก็อย่าใช้เงินเยอะอย่าไปสิ้นเปลืองตรงนั้น แต่ว่าแชร์ไปนะคะ ให้คนรู้จักก็จะช่วยให้เราขายของได้มากขึ้น วิธีที่ห้า trick ที่ ห้า นี้ก็คือ ลองสิ่งใหม่ๆ try new things บางทีเราก็จะกรอบตีกรอบของเราใช่ไหมบางทีลองหาคำค้นหา อย่างในกรณีนี้นะคะ เราหา keyword ที่เป็น niche hunter นะ เราหาที่เป็น shirt อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลองหาอะไรใหม่ๆค่ะ คือดู search volume บ้างนะคะว่า เฮ้ยเขามีคน search อะแล้วมีอะไรที่มันใช่แนวเราหรือเปล่า แล้วเราควรจะเติมเต็มเข้าไปนะ trick อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้า Product ไหนหรือว่า Artwork ตัวไหนที่เราขายได้แล้วเนี่ย เราควรจะทำแบบเพิ่มนะทำใส่เข้าไปเยอะๆ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่า เฮ้ย มันมีแนวโน้มว่าไอ้แบบนี้ที่เราทำเนี่ย มีคนซื้อ แล้วถ้าเราทำแบบอื่นๆอีกที่เป็นแบบคล้ายๆกันเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ที่คนจะซื้อของเรา ฉะนั้นลองสิ่งใหม่ๆ ลองลอง explore นะคะ เขาบอกว่าสำรวจดูนะคะว่าตลาดเป็นยังไงเนี่ย อย่างอันนี้เป็นไอเดียให้ได้เยอะเลยนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ ว่าเฮ้ยมันมีคน search พวกเสื้อเหล่านี้ใช่ไหมลองไล่ดูค่ะ บางทีอาจจะไม่ต้องถึงแบบคน search เป็นแสนๆใช่ไหมอย่างที่อาจารย์บอกแค่หลักพันเนี่ยก็ work แล้วนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะเพื่อเป็นไอเดียอย่างเนี้ย competition น้อยมากน้อยอะไรไงเนี่ยก็มาดูนะคะนั่นก็คือเทคนิคเสริมอีกนิดนึงมีคนถามอาจารย์ทยามา ไม่รู้ว่าเขาจะมาเจอคลิปนี้หรือเปล่านะ แต่อาจารย์ทยาอยากพาไปดูนิดนึงเขาขอ calendar อาจารย์ทยาหนึ่งปี อาจารย์ทยาไม่มีเวลา provide ให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสามารถใช้ไอ้เจ้า Merch Informer เนี่ย ดูได้นะคะ เทรนด์ณวันนี้ไปจนถึงไล่ดูนะคะ เทรนด์ของเทศกาลของเขาเนี่ย ไปจนได้ถึงปีหน้าสิ้นปีเลยนะคะ สิบสอง เดือน คือมากกว่า สิบสอง เดือนด้วยซ้ำนะคะ ทบไปจนถึงสิ้นปีหน้าได้เลย คือวางแผนไปกันแต่เนิ่นๆได้เลยว่าเราจะทำเสื้อแนวไหน หรือว่าเสื้อที่เข้าเทศกาลไหนของที่อเมริกา หรือว่า United Kingdom เยอรมนี หรือว่าที่อื่นได้เลย แล้วทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ก็คือ ห้า วิธีช่วยให้เราขายดีใน Print on Demand ขอให้ทุกคนสนุกกับการออกแบบแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าของเรานะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ